นี่พวกเรามาเที่ยวกันต่อไปกันไปกันนะคะ
วันนี้ พูดดีๆวันนี้เราพาพี่ไม้ได้ มาเที่ยวทะเลกันครับ ยืนแถวนี้แหละลูกไม่ต้องลงไปลึก ระวังมันเปียก
แม่
ครับ
ทะเลเหมือนเอียงเอียงอ่ะ
เดี๋ยวดูพี่ใหม่
เสียวเสียวอ่ะเหมือนเสียวเสียว
โน่นไปถ่ายรูปกับพี่ใหม่เดินไป
วันนี้ครั้งแรก
นะหนูได้มาทะเลครั้งแรกนะ
กับการเที่ยวทะเลของน้องสกาย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพ่อแม่มีคนอยู่ไกลไกลไกลอยู่นู่นก็มี
ไหน
โอ้นู่นตรงโน้นฝนตกนะ
แม่ตรงนู้น
เดินไปหาพี่ใหม่
นู่น
บอกว่าตามไปหาพี่ใหม่นะครับ
วิ่ง ตามไปหาพี่ไม้เลย
ตามหาพี่ใหม่ กายตามหาพี่ใหม่เจอยัง หาพี่ไม้เจอไหม กายครับ
ทะเลมืดๆยามเช้า
อย่าลงไปลึกแล้วแม่จะกินนี้ น้ำขึ้น
เวลาถ่ายรูปนั่งลงอยู่ลูกถ่ายรูป นั่งแล้วก็ถ่ายมันจะดูสวย
คนถ่ายนะโอ้ขึ้นมาแล้วกายอย่าลงไปลึกมานี่
ดูคลื่นใหญ่
เดี๋ยวแม่จะให้ลงนะ
ครับอันนี้ทะเลของระยองนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในยามเช้า
ไม่เหยียบล้อมานี่
ระวังตอไม้นะ มันดูมืดๆหน่อย เพราะมันตอนเช้า
ไม่มีแสงเลย
มีคนเล่นทะเลด้วย
มันมีควนอยู่ตรงนั้นด้วย
นี่แหละครับ วันนี้พาน้องสกายมาเป็น ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของน้องสกาย
น้องกายโบกมือหน่อย หันหน้ามาสิครับ
แล้วทำอะไรนั่น
แม่อย่าเคลียร์มาหาพ่อ
ดิน
เล่นดินโอ้โหเล่นอยู่บ้านก็ได้
ถ่ายไปด้วย ถ่ายลูกสาวด้วย
มากับน้อง สมาย
พี่ไม้โบกมือหน่อย
ฝึกถ่ายรูป แล้วก็เพื่อน พี่ประดาว
ระวังเสีย ระวังพอได้เลย
ไปแล้วน้องสกายไปแล้ว โอ้โหมันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยบ่
บอกว่าไม่เล่นนะเนี่ย
ไหนบอกว่าไม่เล่น
เล่นไหม
เย็น
เล่น <laughs> ไหนบอกว่าหนูไม่เล่น
ทั้งคืนทั้งวันเลย
โอ้โห
เยอะไหนบอกว่าจะไม่เล่นนะ
ไอ้ ขี้โม้
แล้วหนูไปขุดรูหอย
ครับ
มันจะเปียกนะ
คลื่นทะเลยังบ่แห้งนะครับยังมื้อเช้า ครับไปเรื่อยๆ เอานี่นะครับนี่ก็เป็นวิวสวยๆงามๆนะครับของ
หาดแม่ลำพึง
ระยองนะครับ ครับป่าสน
หาดแม่ลำพึง
หาดแม่ลำพึง ครับเดี๋ยวเอาไว้สักมีวันครับเดี๋ยวพอกันไหมนะครับพี่น้องครับ
อากาศจะไม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายด้วย
<laughs>